คุณผู้ชมคะทะเลสาบเขมรถูกเปรียบนะคะว่าเป็นเสมือนมดลูกของแม่น้ำโขงนะคะเพราะว่าเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลามากมายค่ะที่ผู้คนสองฝั่งโขงต้องอาศัยได้นะคะในการจับปลามาดำเนินชีวิตประจำวันและสำหรับชาวกัมพูชากว่า 10 ล้านคนก็อาศัยพันธุ์ปลาจากแม่น้ำโขงนี้นะคะตลอดมาแต่ว่าหลังจากที่มีการสร้างเขื่อนขนาดใหญ่ปรากฏว่าจับปลากันได้น้อยลงส่งผลกระทบต่อการทำมาหากินในชีวิตประจำวันด้วยค่ะคุณวิลาสินีสุภรสเดินทางไปตลอดสายน้ำแม่น้ำโขงนะคะและพูดคุยกับคนกัมพูชาค่ะว่าเขื่อนสร้างผลกระทบต่อพวกเขาอย่างไรค่ะติดตามจากรายงานค่ะ
ใช้เวลาเดินทางออกจากสนามบินสุวรรณภูมิเพียง1 ชั่วโมง ทีมข่าวก็มาถึงสนามบินเสียมเรียบในประเทศกัมพูชา ครั้งนี้เราตั้งใจมาสำรวจความสมบูรณ์และความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับทะเลสาบเขมร เราเดินทางไปที่เปียมตะอัว ซึ่งเป็นชุมชนที่สร้างบ้านเป็นแพอยู่บนคลองเล็กๆที่แยกตัวออกมาจากทะเลสาบเขมรแต่ก่อนคนที่นี่หาปลาในทะเลสาบเป็นอาชีพหลัก แต่หลังจากปลาลดจำนวนลง พวกเขาก็ต้องหันมาเลี้ยงปลาในกระชัง ขณะที่บางคนก็หันมาปลูกผักแทน เพราะการใช้เรือเล็กออกไปหาปลาในทะเลที่ไกลออกไป พวกเขาบอกว่าไม่คุ้มกับค่าน้ำมัน
บอกว่าช่วงนี้มันจะปลูกผักมันดีกว่าหาปลา เพราะว่าช่วงนี้ช่วงปลูกผักน้ำมันไปหมด แล้วก็พอดีมันปลูกเลย น้ำมันหมดปลาก็ไปหมดเลยหาไม่ได้
แม้บางชุมชนริมทะเลสาบเขมรจะต้องเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตไปแล้ว แต่ที่จงคเนีย ชาวบ้านที่นี่ยังอาศัยการทำประมงเป็นหลัก ในตลาดเช้าของทุกวัน ชาวบ้านจะนำปลาหลากหลายชนิด มาขายให้กับพ่อค้าคนกลางอย่างตลาดแห่งนี้ เราล่องเรือจากตลาดขายปลาออกไปยังทะเลสาบ เพื่อไปดูวิธีการหาปลาของชาวบ้านที่นี่ ก็ได้พบกับครอบครัวชาวเขมรที่ยึดอาชีพหาปลามากว่า 20 ปี พวกเขาเล่าถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในหลายปีมานี้
มันไม่เหมือนกัน ก็บอกว่าแต่ก่อนนี้ไอ้ตัวเล็กๆขนาดนี้เขาไม่เอาหรอก
อืม
ก็เอาแต่ตัวใหญ่ๆยังไง
อืม แล้วตอนนี้คือ
ตอนนี้คือเอาหมดเลยทั้งกุ้งทั้ง
อ๋อ
อย่างนี้
ก็คือเหมือนน้อยลงอะไรได้ก็เอาหมด
ได้ก็เอาหมดเลย
ชาวกัมพูชากว่า 10 ล้านคนอาศัยทะเลสาบเป็นที่หาปลา โดยรายได้ประชาชาติ12%มาจากการส่งออกปลาน้ำจืด แต่หลายปีมานี้ปลาเริ่มลดจำนวนลง ขณะที่ปลาบางชนิดก็หาได้ยากขึ้น ซึ่งข้อมูลทางวิชาการยืนยันถึงสาเหตุความเปลี่ยนแปลง ว่าส่วนหนึ่งมาจากการสร้างเขื่อนกั้นแม่น้ำโขงตอนบนในประเทศจีน และอาจจะยิ่งรุนแรงขึ้น หากมีการสร้างเขื่อนไซยบุรีในประเทศลาว
ก็คำถามหลักเมื่อโครงการไซยบุรีเริ่มก็คือว่าเอ๊ะทางกัมพูชาจะยอมแลกนะคะชีวิตของทะเลสาบเขมรกับ การยอมให้สร้างเขื่อนนี้หรือไม่นะคะก็เป็นคำถามเพราะว่าทุกคนก็ทราบว่า จริงๆทะเลสาบเขมรมีคุณค่าในระดับโลกนะคะไม่ใช่เฉพาะในระดับประเทศเท่านั้นเอง ก็ผลกระทบที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยก็คงเกิดขึ้นแน่กับเรื่องพันธุ์ปลา
ข้อมูลทางวิชาการยังระบุว่าการสร้างเขื่อนจะปิดกั้นเส้นทางอพยพของปลาเพื่อการประมงถึง70%ซึ่งจะส่งผลต่อความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจของประชากรกว่า 80 ล้านคนในภูมิภาคนี้ รวมทั้งความมั่นคงทางอาหาร เพราะที่ผ่านมายังไม่เคยมีโครงการสร้างเขื่อนใดๆในโลกที่สามารถหามาตรการลดผลกระทบด้านการประมงได้เป็นผลสำเร็จ วิลาสินีสุภรส ไทย PBS รายงาน